ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมซื้อเชือก ตัวนี้มานะครับ ที่ผมจะทำ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ก็ มันเป็นมัดที่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามา ออกมามัดกับ ไม้นะครับ เบื้องต้นที่เราจะ เตรียม ถัก ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเอาออกจาก เป็นมัดตีอี้แล้วก็เดี๋ยวมามัดในไม้ตีอี้นะครับ เพื่อว่าเราจะสะดวกในการ ถักไม้กวาดนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะครับ เอามาใส่ในเข่าสองข้างนะครับ แล้วก็เอาเข่าแยกขึ้นตึงนี่นะครับ คือไอ้ตรงที่เปิ้ลมัดตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางนี้ แล้วก็ ทำการแก้นะครับ มันจะมีเงื่อนนะครับมันจะมีเงื่อนมัดเปิ้ลจะมัดเงื่อนสต๊อกนะครับ แล้วก็ดึงออก นะครับ มันจะมีเงื่อนของมันอยู่นะครับ แล้วเราก็เอาออกไปนะครับก็ก้อยเอาออกนะครับเอาออกทีละวงนะครับตัวนี้ครับ ก็ก้อยสานออกทีละวงครับ แล้วก็ระหว่างที่เราออกนั้นเราก็มามัดตรงนี้ตัวเอง ผมจะมัด ตอนแรกนี่เรามัด เชือกเนี่ยครับเราขอดปลายตัวนี้ก่อนนะครับขอดปลายตัวนี้ก่อน หรือจะเอาไฟลนก่อนก็ได้นะครับ เอาไฟลนฝ่ายเชือกตัวนี้มันเป็นเชือกไนล่อนนะครับแต่มันจะลา ออกได้นะครับ เดี๋ยวลมแรง เชือกลนฝ่ายตรงนี้นะครับให้มัน ติดกันที่อีกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ อาจจะขอดสักอันหนึ่งก็ได้นะครับขอดสักกำหนึ่งก็ได้ ขอดกำหนึ่งแล้วก็หูดไปแน่นๆที่อีนะครับ แล้วเราก็มามัดกับไม้ตัวนี้นะครับ ไม้มัดกับไม้ตัวนี้ก่อนนะครับ มัดก็เงื่อนง่าย ๆนะครับ เอาเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ปะ เข้าไปนี่นะครับ แล้วก็อ้อมปืนนี้นะครับ อ้อมปืนนี้ แล้วก็ทำบ่วงตัวนี้ครับลอดขึ้นบนนี้ แล้วก็ดึงนะครับ ดึง นะครับ เสร็จแล้วก็หูดนะครับหูด พูดแล้วก็ดึงแน่นๆนะครับ พอดึงแน่นเสร็จแล้วเราก็เริ่ม ดึงแน่นๆนี้นะ แล้วเราก็พันเลยนะครับพันเลย พัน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 ไปเรื่อยๆนะครับพันไปเรื่อยๆเลย พอพันไปได้สักกำหนึ่งนะครับ เราก็เอามือนะครับ มือทำเป็นวงกลมนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ดึง แน่นๆนะครับแล้วก็พันต่อไปเห็นไหมครับ พันต่อไป แต่ถ้ามันจะซุดนี่แล้วนะครับเราก็ลื้อเอาออกเลยครับเอาออกแอมสักจานหนึ่งนะครับ ก็ไล่ออก ถ้ากรณีที่มันติดจะอี้นะครับมันติดกันจะอี้ นะครับ เราก็คอยมาดูนะว่ามันติดจะใดนะครับถ้ามัน ก็ก่อยเอาออกนะครับก็ก่อยเอาออก นะครับก็ก่อยดึงเอาออกทีละบ่วงสองบ่วงครับแล้วเราก็กลัวมันจะฟันกันนะเราก็เอาพันไม้นี่ไป จังหวะนี้ก็พันไม้ไปก่อนนะครับพันไปก่อนพันแล้วก็ดึงแน่นๆนะครับพันพัน พันพัน หมุนปันไม้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ดึง นะครับ ครับหลังจากที่ผมปันไป ได้พอสมควรแล้วผมก็จะปอแล้วนะครับ อันนี้ผมจะปอละผมจะเอาขนาดนี้นะครับเพราะถ้ามันใหญ่ไปมันจะทำงานลำบากนะครับแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับก็ว่าพอดีนะครับ ก็ผมจะตัดนะครับก็ง่ายๆครับ ใช้ไฟตัดเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ไฟตัดเลย ไฟตัดเสร็จแล้วแล้วก็ตรงเนี้ยเราก็ไฟจุ่มกำนะครับ จุดแล้วก็เอามือบีบๆนะครับ มันเป็นเชือกไนลอนนะครับมันจะลาได้เขาบีบๆมันรวมกันเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ ซับเงื่อนนะครับซับเงื่อนไว้สองรอบนะครับเงื่อนจะอี้นะครับม้วน ม้วนจะอี้นะครับพับนี่แล้วก็ใส่นี้บิดใส่นี้ แล้วก็แหมอันหนึ่งเขาม้วนกลับด้านนะครับม้วนกลับด้านแล้วบิดใส่ ครับ นะครับเรียบร้อยครับ ก็พร้อมที่จะเอาไป สานไม้กวาดทางมะพร้าวได้แล้วนะครับ ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้อะไรอย่างก็ได้นะครับ เป็นไม้สักหรือไม้ไผ่อย่างก็ได้ตัดท่อนความยาวก็ประมาณสัก บ่ถึงคืบนะครับถ้ามันยาวไปมันจะทำงานลำบากครับก็เอามาสักเกินคืบหรือเกินคืบน้อยๆประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับอันนี้การเอาเชือกออกจากที่ว่าเราซื้อมานะครับ แล้วก็ไอตัวสำหรับเชือกที่มัน ตัวนี้เราก็เอาไว้เตรียมไว้เลยนะครับ ไอสำหรับเชือกแล้วก็เชือกที่เราตัดนี่นะครับ อันนี้ที่ผมตัดตะกี้เงินที่ผมตัดตะกี้นะครับก็ เอาไฟจุดไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับไฟจุดปลายไว้แล้วก็บีบบีบนะครับ บีบบีบให้มันรวมกลุ่มกันแน่นๆนะครับเสร็จแล้วตัวนี้เราก็ออกเลยนะครับ เราดูเงื่อนมันนะครับ เงื่อนตัวที่เริ่มต้นมันเปิ้ลก็มาได้จุดไฟไว้ฮื้อนะครับเดี๋ยวเราจะจุดไฟไว้ตัวนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ เอาเงื่อนตัวเนี้ย เราจะเอาไว้สำหรับที่เราจะมัดไว้นะครับเราจะกันหลงนะครับเดี๋ยวมันจะมั่วตรงนี้นะครับเราจะมัดช่วงนี้นะครับ ก็เอาใส่เข่าไว้นะครับ ดึงเข่าไว้ให้อยู่ตรงช่วงกลางนี้ ตัวนี้เราก็ดึงขึ้นมานะครับเชือกที่เราตัดตะกี้นะครับ เชือกที่เราตัดตะกี้ดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็รวบมัดตรงนี้ครับ รวบตรงนี้ ม้วนนะครับม้วน เชือกตัวนี้ถ้าเรา นี้ดีๆนะครับมันก็จะบ่หวั่นบ่พันกันบ่ยุ่งเหยิงนะครับแต่ถ้าเรา มัดบดีหรือเราแก้ตอนที่เพื่อนเราซื้อมามันเป็นมัดดีอยู่นะครับแต่เรามาแก้เนี่ยมันจะฟันกันจะทำให้เสียเวลาได้นะแกะเราจะแกะยาก มัดแต่อีแล้วเราเอาเส้นไหนก็ได้นะครับเส้นไหนมามัดก็ได้เส้นนี้ก็ได้ครับมัด นี่นะครับ มัดนี้แล้วมัดแถมรอบหนึ่ง แต่มัดรอบที่สองเนี่ยมัดเงื่อนสต๊กนะครับหมายถึงว่าเพื่อมีเงื่อนที่จะดึงออกได้ง่ายครับมัดนะครับ ก็ดึงแน่นๆนะครับ เวลาเราจะเอากำเราก็สามารถ ง่ายนะครับเราก็ดึงเส้นนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาออกเราก็ดึงเส้นนี้ ดึงออกปึ้งมันก็ออกแล้วนะครับ นะครับมันก็ออกแล้ว แล้วก็แก้เงินแรกนี่ออก นะครับมันก็พร้อมออกแล้ว ออกไปเราก็ออกไปใช้งานได้ ง่าย นี่เดี๋ยวผมมัดเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าการเก็บเชือกตัวนี้นะครับมันเป็นเชือกไนล่อนนะครับถ้ามันโดนแดด นะมันจะเปื่อยนะครับ มันจะเปื่อยแล้วอายุการใช้งานจะน้อยลงนะครับก็เก็บไว้ในห่มนะครับบ่ให้โดนแสงแดดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ